การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ครูประจำวิชา นางสาวกาญจนาสิริจันทร์เสา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณีผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณีผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาคณิตศาสตร์ แบบฝึกหัดหน่วยที่ 14 ประเทศเพื่อนบ้าน กิจกรรมเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนที่เท่ากัน การทำแบบฝึกหัดร่องรอยการเรียนรู้และชุดเสริมทักษะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เกี่ยวกับความคิดรวบยอดตัวเลขจำนวน รูปร่าง การนับและการคำนวณ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เด็กเปรียบเทียบจำนวนเท่ากัน เด็กๆคะ วันนี้เรามาเรียนรู้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนกัน วันนี้คุณครูจะพาเด็กไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะคะ เด็กๆเห็นด้านซ้ายของคุณครูไหมคะว่าเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เป็นรูปภาพม้าลาย แล้วด้านขวาของคุณครูล่ะคะ เป็นรูปภาพอะไรเอ่ย เป็นรูปภาพสัตว์อะไรคะ สิงโตนี่เอง เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าจำนวนม้าลายมีกี่ตัว แล้วก็จำนวนสิงโตมีกี่ตัว เด็กพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ด้านซ้ายของคุณครูม้าลายตัวที่ 1 ด้านขวาของคุณครูสิงโตตัวที่ 1 ด้านซ้ายของคุณครูม้าลายตัวที่ 2 ด้านขวาของคุณครูสิงโตตัวที่ 2 ด้านซ้ายของคุณครูม้าลายตัวที่ 3 ด้านขวาของคุณครูสิงโตตัวที่ 3 ด้านขวาของคุณครูม้าลายตัวที่ 4 ด้านขวาของคุณครูสิงโตตัวที่ 4 ด้านซ้ายของคุณครูม้าลายตัวที่ 5 ด้านขวาของคุณครูสิงโตตัวที่ 5 ด้านซ้ายของคุณครูม้าลายตัวที่ 6 ด้านขวาของคุณครูสิงโตตัวที่ 6 เด็กๆคะทีนี้เรามาดูนะคะ ม้าลายด้านซ้ายของครูมีจำนวน 6 ตัว แล้วด้านขวาของครู สิงโตมีจำนวน 6 ตัว เป็นจำนวนอะไรคะเด็กๆ เป็นจำนวนที่ เท่ากันค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะเด็กๆคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กไปเที่ยวสวนผลไม้กันนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าด้านซ้ายของครูเป็นผลไม้อะไรคะ เก่งมากเลยค่ะเป็นผลไม้สตรอเบอรี่นี่เองแล้วด้านขวาของคุณครูล่ะคะเป็นผลไม้อะไรเอ่ยเก่งมากเลยค่ะเป็นผลไม้ส้มนี่เองนะคะเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าสตรอเบอรี่มีจำนวนกี่ผลและส้มมีจำนวนกี่ผลเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ด้านซ้ายของคุณครูสตรอเบอรี่ผลที่1ด้านขวาของคุณครูส้มผลที่1ด้านซ้ายของคุณครูสตรอเบอรี่ผลที่2ด้านขวาของคุณครูสตรอเบอรี่ส้มผลที่2ด้านซ้ายของคุณครูสตรอเบอรี่ผลที่3ด้านขวาของคุณครูส้มผลที่3ด้านซ้ายของคุณครูสตรอเบอรี่ผลที่4ด้านขวาของคุณครูส้มผลที่4ด้านซ้ายของคุณครูสตรอเบอรี่ผลที่5ด้านขวาของคุณครูส้มผลที่5ด้านซ้ายของคุณครูสตรอเบอรี่ผลที่6ด้านขวาของคุณครูส้มผลที่6ด้านซ้ายของคุณครูสตรอเบอรี่ผลที่7ด้านขวาของคุณครูส้มผลที่7ด้านขวาของคุณครูส้มผลที่8เด็กๆเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายมีเท่าไหร่คะสตรอเบอรี่มีทั้งหมด7ผลด้วยกันแล้วด้านขวาของคุณครูล่ะคะมีส้มกี่ผลคะมีทั้งหมด8ผลด้วยกันเป็นจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าด้านซ้ายมี7ด้านขวามี8เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนี่คือจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีชมพูนะคะร่องรอยการเรียนรู้และเปิดไปหน้า 49 ตามตัวอย่างของคุณครูเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบใบงานหน้า 49 ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในรูปภาพเป็นรูปภาพอะไรคะเป็นรูปภาพเด็กถือธงชาติประเทศลาวนี่เองนะคะเด็กๆคะทีนี้นะคะให้เด็กๆนับจำนวนธงชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วโยงเส้นจับคู่ จำนวนธงชาติที่มีจำนวนเท่ากันทีนี้เด็กๆมาดูด้านซ้ายของคุณครูเลยนะคะว่าธงชาติ ภาพที่1มีจำนวนทั้งหมดกี่ผืนคะเด็กๆเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6มีจำนวนทั้งหมด6ผืนด้วยกันนะคะเด็กๆทีนี้ภาพที่2ด้านซ้ายมีจำนวนธงกี่ผืนคะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็ก8นะคะ8ผืนด้วยกันทีนี้ภาพที่3แล้วค่ะด้านซ้ายของครูมีจำนวนธงกี่ผืนคะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีจำนวนทั้งหมด10ผืนด้วยกันนะคะทีนี้มาดูภาพที่4เลยค่ะมีจำนวนธงกี่ผืนคะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีจำนวนทั้งหมด9ผืนด้วยกันนะคะทีนี้มาดูภาพ ล่าสุดด้านซ้ายเลยนะคะว่ามีจำนวนธงกี่ผืนคะมานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7ด้านซ้ายของครูเราก็นับกันมาแล้วทีนี้เรามาดูด้านขวาเลยค่ะด้านขวา แถวบนนะคะว่ามีธงชาติลาวกี่ผืนคะเด็กๆเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8ผืนนะคะทีนี้มาดูด้านขวาภาพที่2เลยค่ะมีจำนวนธงกี่ผืนคะนับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6มีจำนวนทั้งหมด6ผืนด้วยกันค่ะทีนี้ภาพที่3แล้วค่ะเรามานับกันเลยค่ะว่ามีจำนวนธงกี่ผืนคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีจำนวนทั้งหมด9ผืนด้วยกันนะคะทีนี้มาดูภาพที่4ด้านขวาเลยค่ะมีจำนวนธงกี่ผืนคะ1 2 3 4 5 6 7มีจำนวนทั้งหมด7ผืนด้วยกันค่ะ ทีนี้มาดูภาพล่างสุดด้านขวาเลยนะคะว่ามีจำนวนธงกี่ผืนคะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีจำนวนธงทั้งหมด10ผืนด้วยกันค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้เด็กดู1ข้อนะคะเรามาดู ด้านซ้ายของครูภาพที่1เลยค่ะเรามานับกันนะคะว่ามีธงชาติลาวกี่ผืนค่ะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6มีจำนวน6ผืนด้วยกันและด้านขวานะคะภาพไหนที่มีธงจำนวน6ผืนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะมาดูภาพที่1เลยนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8จำนวนเท่ากันไหมคะไม่เท่ากันนะคะทีนี้เรามานับภาพที่2เลยค่ะ1 2 3 4 5 6จำนวนเท่ากันไหมคะ จำนวนเท่ากันเมื่อเท่ากันแล้วเราก็ โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะจำนวนที่เท่ากันมีธง6ผืนนะคะทีนี้มาดูข้อที่2เลยค่ะเด็กๆทำพร้อมคุณครูเลยนะคะเรามานับเลยค่ะว่าธงชาติ มีกี่ผืนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วทีนี้เรามาดูด้านขวาเลยค่ะว่า ภาพไหนที่มีจำนวนเท่ากันนะคะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 เท่ากันไหมคะเด็กๆเท่ากันถ้าเท่ากันเด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพจำนวนที่เท่ากันเลยค่ะทีนี้เรามาทำข้อที่3กันเลยนะคะข้อที่3เรามานับเลยค่ะว่าธงมีจำนวนกี่ผืนคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้เรามาดูด้านขวาของครูเลยนะคะว่าภาพที่3นะคะมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ยจะเท่ากับจำนวน10หรือเปล่านะคะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เท่ากันไหมคะเด็กๆไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้เรามานับภาพที่4เลยค่ะว่ามีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5 6 7เท่ากันไหมคะเด็กๆกับจำนวน10ไม่เท่ากันทีนี้เรามานับภาพล่างสุดเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เท่ากันไหมคะเด็กคะกับจำนวน10เท่ากันไหมคะถ้าเท่ากันแล้วเด็กโยงเส้นจับคู่ภาพจำนวนที่เท่ากันเลยค่ะทีนี้เรามาดูข้อที่4กันเลยนะคะ ข้อที่4มีจำนวนธงกี่ผืนคะเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ทีนี้มาดูด้านขวาของคุณครูเลยนะคะว่ามีจำนวนธงกี่ผืนคะเรามานับแถวที่ รูปที่3เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9จำนวนเท่ากันไหมคะเด็กๆจำนวนเท่ากันเมื่อเท่ากันเด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพจำนวนที่เท่ากันเลยค่ะทีนี้มาข้อสุดท้ายเลยนะคะข้อสุดท้ายเรามานับเลยค่ะว่าธงมีจำนวนเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7มีจำนวน7นะคะทีนี้เรามาดูด้านขวาของครูเลยค่ะว่าจำนวนธงที่มี7ผืนเท่ากันคือภาพไหนคะเรานับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7เท่ากันไหมคะเด็กๆถ้าเท่ากันเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพจำนวนที่เท่ากันเลยค่ะเด็กๆลงมือทำเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะไปต่อ EP 2 กันนะคะ